เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูหมูสะดุ้งจ้า มื้อนี้ยายน้องสิพาเฮ็ดหมูสะดุ้งจ้า หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า
ลวกให้สุกเลยเนาะ
จ้า 80% บ่ต้องสุกคัก
เรียบร้อยแล้วแม่
จ้า พอละจ้า ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า
หมูสะดุ้งขาดบ่ได้คือ
บักนาวจ้า บักนาวสดๆ กับกระเทียมใส่กันจ้า
ตำละเอียดแล้วครับผม เอาปรุงรสตามใจชอบแล้วกันนี้เนาะ
แม่นจ้า สำหรับยายนงมื้อนี้สิเอารสเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆ จ้ะ รสจัด
ตาลปี๊บเนาะ
จ้า
น้ำมะขามเปียก
จ้า น้ำปลาจ้า ผงนัวจ้า จัดการเลย เปรี้ยว อ้าว คลุกให้มันเข้ากันเรียบร้อยจ้ะ
ชิมจังเลย
ชิมน้ำจิ้ม โอ้โห รสชาติกลมกล่อมมะนาวกับน้ำมะขามเปียกจ้ะ
ราดเลย
จ้า จัดการราด หอมหวนชวนรับประทาน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เผือกวิถีอีสานเนาะครับผม มาแซ่บครับ
จ้ะ
เอิ้นหมูสะดุ้งครับผม
มื้อนี้ เมนูหมูสะดุ้ง
หรือว่าเป็นหมูหยังก็ หมูมะนาว
หมูมะนาวจ้ะ
เอาละ แซ่บๆ นำกันครับ จิ้มก่อนอันดับแรกครับผม
มื้อนี้เปลี่ยนจากเนื้อมาเป็นหมูจักหน่อย มา แซ่บๆ นำกันเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกลมาเด้อ จี๊ดจ๊าด สุดยอด
จักเสียมกันจักโบกแล้วล่ะ จักโบก
มาหาแต่เป็ดกระแสบอะยายนง
สุดยอดแล้ว ขนกิ้งลุก มันเปรี้ยว
เปรี้ยว เค็มหวานนิดๆถ้าผู้ใดบ่กินเผ็ดก็ลดลงจักหน่อยก็ได้เผ็ดแต่มื้อนี้ยายนงอยากได้จี๊ดจ๊าด ฝนตกแล้วมันเป็นสมึกสมึนเนี่ยนะ <laughs>
มันลวกแค่ประมาณ70-80%พอดีเลยนะแม่
ถ้าใส่ข้อหมูนี่
นุ่ม
นุ่มจ้ะ อันสดๆนี่เอาพริกเห็นซวงอะนะ <laughs> เบิ่ง หายเหมือนไป
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวจมต้าน บ่สวงบ่สวงหลายดอก
คลุกน้ำเลย
อยากจำก็จำได้
ไปมักไก่มัก เนื้ออะ แต่ได้คือกันแท่นก็ได้ แต่มื้อนี้จะไม่เฮ็ดหมู
จ้ะถ้าไก่ต้องเฮ็ดให้สุกนี่เด้อพ่อเด้อ โอ้ เมนูสะใจครับ กับแกล้มนี่สุดยอด
เฮ็ดเปรี้ยวหวาน ใช่
ข้อหมูมันสิออกแทรกมันจังหน่อยจ้ะ นุ่ม ไป
คือว่า พอลวกเลยน่ะ ปล่อยให้เย็นจังไง ใส่ปั๊บมันซึมหมดเลยมันมา
มาจ้ะ
แต่เมื่อใจก็จุ่มน้ำอีก
น้ำราดมันนี่โอ้โหรับรองว่าสุดยอด
นี่ก็ของเจ้าของ
อือหือเดี๋ยว อ่า คักขนาด มื้อนี้ยันบ่เหลือให้ไผกินอยู่ละมื้อนี้ อืม อืม เข้ากันครับ โอ้มื้อนี้ นายฮ้อยบ่อาปากก็ให้มันฮู้ไป
ปากเบือเลยนะ
อืม
ว้าย สุดยอดเลย ว้ายแบบ
น้ำมันแซ่บเลยน้องมัด กินให้มันสะใจแล้วบัดนี้ กินบ่ต้องมีรอบสอง จี๊ดจ๊าดแล้วมันซ่าบ่ได้เด้อพ่อ
ว้าย
สะใจ หายง่วงเลย <laughs>
ครับ
หูตาสว่างเลย อืม อืม
เขาตัดก้มเผ็ดด้วยบักแตง ร้อยรสเผ็ดเนี่ย
ว่า
ว้า เห็นด้วย
เอา ผักกาดขาวกับเขากันดีกว่า อืม อืม ให้ยังให้ยัง
ว้า อีกครับมั้ง
อืม อ่า อย่ารออย่ารอ อืม
โอ้โห
ไปต้มตาว่า บ่สะเบยบ่สะเบยหลาย
โล่งเลย เมนูนี้เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลย รับรองว่าพอบ้านบ่ออกจากบ้านครับ แซ่บมาก
<laughs>
บ่ไปไหนเลย
แซ่บปานนี้บ่
ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ แนะนำอีกหนึ่งเมนูเนาะ
จ้ะ
หมูสะดุ้งหรือหมูมะนาวนั่นเองครับ
จ้ะ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวมื้อหน้า เจอกันใหม่เดี๋ยวมีเมนูอย่างอีกจะมาแนะนำอีกเนาะครับผม
แม่นจ้ะแม่น
สำหรับคลิปนี้เอาไว้กันนี้อยู่ดีแม่งกันทุกท่านครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ